สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ มาพบกับคุณรตีนะคะ ก็จะมีข่าวคราวมีสาระมีข้อมูลและประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวและกินไปในต่างแดนมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้คุณรตีมีข่าวดีมาบอกค่ะ โดยเฉพาะกับหลายๆท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ รวมถึงชาวต่างชาติที่มีความประสงค์จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักร้อนในประเทศไทยนะคะ ซึ่ง เมื่อไม่กี่ชั่วโมงผ่านมานี้นะคะ มีประกาศจากกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียน Test and Go นะคะ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลายๆท่านรอคอยอยู่นะคะ ก็เกิดขึ้นแล้วนะคะทีนี้เรามาเตรียมตัวกันมาดูนะคะว่าสำหรับคนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย แล้วก็ลงทะเบียน Test and Go เดินทางเข้าประเทศไทยได้เนี่ย มี กฎระเบียบมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะอ่ะหนึ่งค่ะ จากทุกประเทศทุกเชื้อชาติทุกภาษานะคะไม่จำกัดเดินทางเข้าได้หมดเลยนะคะสอง ต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วนะคะและผ่านไปแล้วอย่างน้อย สิบสี่ วันนะคะสามต้องจองโรงแรมนะคะ ในวันที่หนึ่งและวันที่ห้าที่เดินทางไปถึง และต้องเป็นโรงแรมประเภท SHA Extra Plus เท่านั้นนะคะ สี่นะคะต้องจองอาการตรวจ หาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะสองครั้งเช่นเดียวกันนะคะวันที่หนึ่งและวันที่ห้าที่เดินทางไปถึงนะคะ ส่วนการเดินทางเข้าประเทศนะคะในช่วงนี้สำหรับคนไทยนะคะที่มีสัญชาติไทยไม่ต้องซื้อประกันสุขภาพไม่บังคับนะคะหรือแล้วแต่ท่านสะดวกแต่ว่าไม่ได้บังคับให้ซื้อนะคะก็สามารถใช้สวัสดิการรักษาพยาบาลที่ประเทศไทยได้เมื่อเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมานะคะส่วนชาวต่างชาตินะคะเช่นเช่นเดิมนะคะอันนี้กฎเดิมคือต้องซื้อประกันสุขภาพขั้นต่ำนะคะ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไปหรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาทขึ้นไปนะคะและมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดชาวต่างชาติท่านเจ็บป่วยมาแล้วก็ในวงเงินประกันไม่เพียงพอส่วนเกินนั้นท่านจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะคะอันนี้คือ รายละเอียดนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า การลงทะเบียน Test and Go ในรอบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าต้องจองโรงแรมแบบ SHA Extra Plus ในสอง สองวันนะคะ หมายความว่ายังไงนะคะหมายความว่านะคะ ใน การจองโรงแรมนั้นเราต้องจองวันที่หนึ่งและวันที่ห้าที่เดินทางไปถึงคือ จองโรงแรมสองวัน นะคะจองโรงแรมสองวัน แล้วก็ต้องจองตรวจโควิดสองวันเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้คำถามถามว่า โรงแรมวันที่หนึ่งและวันที่ห้าที่เดินทางไปถึงเนี่ยต้องเป็นโรงแรมเดียวกันไหม นะคะ อันนี้เขาไม่บังคับนะคะเป็นคนละโรงแรมก็ได้ นะคะหรือเป็นโรงแรมเดียวกันก็ได้ไม่บังคับนะคะเช่น วันที่หนึ่ง คุณอาจจะจองโรงแรม A นะคะ ในวันที่ไปถึง และวันที่ห้าเปลี่ยนนอนที่โรงแรม B อะไรประมาณนี้นะคะหรือบางท่านอาจจะจองอยู่รวดเดียวเลยไม่ออกไปไหนละนะคะขี้เกียจย้ายนะคะก็จองวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าเลยอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะคะแต่ที่อยู่ในกติกานี้คือจองวันที่หนึ่งและวันที่ห้าที่เดินทางไปถึงนะคะ แล้วโรงแรม SHA Extra Plus เนี่ยหมายความว่ายังไง <laughs> มีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะหลายคนสงสัยอ่า โรงแรม SHA Extra Plus นะคะก็คือโรงแรมที่ทำงานหรือปฏิบัติการคู่กับโรงพยาบาลนะคะ ซึ่ง โรงแรมเหล่านี้เข้าร่วมโครงการกับรัฐบาลแล้วก็ผ่านการประเมินมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยนะคะก็ เป็นโรงแรม SHA Extra Plus นะคะ แล้วมีอยู่ที่ไหนบ้างล่ะคะ SHA Extra Plus นะคะซึ่ง บ้านเราอยู่ขอนแก่นอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> ถ้าอยากไปพักที่ใกล้บ้านเลยมีไหมประมาณนี้นะคะซึ่งณ ถึงปัจจุบันนี้นะคะโรงแรม SHA Extra Plus เนี่ย มีอยู่ในเก้าจังหวัดนะคะที่อัปเดตมาแล้วมีอยู่เก้าจังหวัดนะคะคือหนึ่งกรุงเทพมหานครมีอยู่หลายร้อยโรงแรมนะคะสองที่ชลบุรีนะคะที่ชลบุรีก็จะมีที่เมืองพัทยา ที่นาจอมเทียนนะคะแล้วก็ที่อำเภอศรีราชา นะคะ สามนะคะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก็มีเยอะเหมือนกันนะคะโรงแรม SHA Extra Plus ก็เลือกเอานะคะสี่ค่ะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมีที่หัวหินแล้วก็มีที่เขาตะเกียบนะคะห้าค่ะที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะมีที่ชะอำที่เดียวนะคะหกค่ะที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมีที่เกาะสมุยเกาะเต่าเกาะพะงันนะคะ เจ็ดนะคะที่จังหวัดกระบี่ค่ะ มีที่อ่าวนางนะคะ ที่เกาะลันตานะคะ แล้วก็ในตัวเมืองกระบี่ ที่เกาะพีพี ที่เกาะไหง ที่หาดไร่เล นะคะ ที่แปดนะคะคือที่จังหวัดพังงานะคะ ที่จังหวัดพังงามีที่ไหนบ้าง มีที่เขาหลักนะคะ มีที่เกาะยาวใหญ่ แล้วก็ที่เกาะยาวน้อยนะคะ และจังหวัดที่เก้านะคะคือเชียงใหม่ นะคะ อันนี้คือรายละเอียดที่อัปเดตล่าสุดนี้นะคะ อาจจะมีขอนแก่นโคราชอะไรเพิ่มเติมเข้ามา ระยองตราดอะไรประมาณนี้นะคะ ลองอตรวจดูล่าสุดอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ที่คุณรตีได้ ค้นหาข้อมูลคืออัปเดตมาณวันนี้มีเท่านี้นะคะ ทีนี้และการจองโรงแรมจองยังไงนะคะ การจองโรงแรมนะคะ มีสองทาง <laughs> คือหนึ่งจองจากเว็บไซต์การจองโรงแรมทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เช่นเว็บไซต์การจองโรงแรม booking dot com นะคะ หรือ Agoda นะคะ หรือจองโดยตรงเลยกับโรงแรมนะคะ ในส่วนตัวของคุณรตีนะคะ มีความคิดเห็นนะคะ หรือแนะนำนะคะว่าจากประสบการณ์ที่เคยจองโรงแรม Test and Go มาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณรตีอยากแนะนำนะคะว่าควรจะจองโดยตรงเลยกับโรงแรม ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจองโดยตรงเลยกับโรงแรมเนี่ย มันจะมีบางโรงแรมนะคะที่มีแพ็กเกจมาเลย แพ็กเกจในที่นี้คือในวันที่หนึ่งที่เราไปถึงเนี่ยมีค่ารถไปรับที่สนามบิน แล้วก็ค่าตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วก็ที่พักหนึ่งคืน รวมอาหารสามเวลา นี่คือแพ็กเกจนะคะที่โรงแรมจัด ถ้าเราซื้อแบบนี้จากโรงแรมโดยตรงเลยเนี่ยจะง่ายนะคะ ง่ายในตอนที่เขาส่งเอกสารยืนยันมาให้เรา แล้วเรานำเอกสารเนี้ยไปลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอ คิว อาร์ Code เข้าประเทศไทยนะคะ อันนี้จะง่าย แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจองผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เราจะต้องขอเอกสารหลักฐานการจองโรงแรมจากเว็บไซต์ตรงนั้นนะคะ หรือบางเว็บไซต์อาจจะมีแค่จองห้องนะคะ การจอง โควิด test แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยไม่มี หรือจองรถที่ไปรับที่สนามบินไม่มี เราต้องซื้อแยกต่างหากนะคะ เราต้องเข้าไปจองการตรวจโควิดต่างหาก แล้วก็ไป จองรถไปรับที่สนามบินอีกต่างหากซึ่งมันหลายขยักหลายขั้นหลายตอนเหมือนกับดูยุ่งยากนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราจองในเว็บไซต์ทางเว็บไซต์ก็จะส่งกระดาษส่งเอกสารมาให้เราแล้วเราก็ต้องส่งไปทางโรงแรมอีกรอบหนึ่งเพื่อให้โรงแรมออกใบสำคัญออกใบยืนยันว่าเราเนี่ยได้จอง โรงแรมเรียบร้อยแล้วมีจองตรวจมีการจองตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วมีจองรถรับแล้วที่สนามบินอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันจะยุ่งยากหลายขั้นตอนถ้าเราจองโดยตรงกับโรงแรมเลยเนี่ยจะเป็นขยักเดียวเป็นตัวต่อตัวแล้วก็จบเลยนะคะอันนี้คุณรตีแนะนำเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะหรือแล้วแต่ใครจะสะดวกนะคะส่วนส่วนถ้าคุณรตีแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือควรจะจองโรงแรมเดียวกันเลยค่ะทั้งวันที่หนึ่งและวันที่ห้า นะคะเพราะว่าเอกสารมันจะได้มาครั้งเดียวเลยจบนะคะไม่ไม่ต้องว่าเออจองวันที่หนึ่งโรงแรมนี้เอาเอกสารส่งมานะคะจองวันที่ห้าโรงแรมนี้เอาเอกสารส่งมาพอไปลงทะเบียนเอ่อ Thailand Pass นะคะก็ต้องแนบทั้งสองโรงแรมสองเอกสารลงไปก็เป็นการเพิ่มเอกสารอีกตัวหนึ่งเข้าไปนะคะถ้าเป็นคุณรตีคุณรตีจะจองแค่โรงแรมเดียวนะคะแต่อาจจะเป็นวันที่หนึ่งวันที่ห้านะคะจะไม่ได้จองรวดนะคะหรือใครจะสะดวกใครจะชอบใจบอกว่าโอ๊ยขี้เกียจย้ายขี้เกียจออกบ้านฉันอยู่ไกลก็ขอจองห้าวันเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะคะยังไงก็ได้แต่ที่แน่ๆนะคะกฎกติกามีให้จองวันที่หนึ่งกับวันที่ห้าเท่านั้นนะคะสำหรับโรงแรมและการตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ อ่ะทีนี้ได้ครบหมดแล้วค่ะ นะคะตั๋วเครื่องบินได้แล้วโรงแรมได้แล้วนะคะ รวมการตรวจอะไรต่างๆเนี่ยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเตรียมลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอ คิว อาร์ Code เข้าประเทศไทย นะคะการลงทะเบียนนะคะเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปคือเวลาประเทศไทยนะคะ เอกสารหลักฐานที่จะใช้ประกอบการลง ทะเบียน Test and Go นะคะเพื่อลงทะเบียน Thailand Pass นะคะหนึ่ง พาสปอร์ตค่ะ สอง ตั๋วเครื่องบินนะคะ สาม ใบจองโรงแรมที่จ่ายเงินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะจองโรงแรมจอง รถไปรับที่สนามบินจองตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ทั้งสองรอบทั้งสองวันนะคะก็ มีเอกสารหลักฐานที่เราจ่ายเงินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เอกสารอีกตัวหนึ่งก็คือ ใบยืนยันการที่ได้รับวัคซีนของเรานะคะหรือคนที่เคยติดเชื้อแล้วก็มีใบยืนยันจากทางการแพทย์นะคะว่าหายแล้วตั้งแต่กี่วันเป็นต้นไปอะไรประมาณนี้นะคะก็เอาเอกสารหลักฐานเหล่านี้นะคะ ไปลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอ คิว อาร์ Code เดินทางเข้าประเทศไทยและส่วนชาวต่างชาตินะคะ ทุกอย่างเหมือนกันเพียงแต่เพิ่ม ประกันสุขภาพเข้าไปนะคะขั้นต่ำ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์มีหลักฐานประกอบด้วยนะคะหรือชาวต่างชาติท่านใดนะคะท่านที่ไม่มีสัญชาติไทยไม่ใช่สัญชาติไทยนะคะ มีประกันสุขภาพของท่านที่อยู่ในประเทศของท่านที่มันครอบคลุมถึงประเทศไทยนะคะก็เอาหลักฐานนั้นไปประกอบไปยืนยันนะคะในการลงทะเบียน Thailand Pass นะคะอันนี้ง่ายๆ นะคะคนพูดก็ตื่นเต้นและดีใจคุณรตีก็ตื่นเต้นเพราะว่าจะเดินทางเหมือนกันนะคะในเร็ววันนี้เช่นเดียวกันในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นพวกเรามาลงทะเบียนมาจองโรงแรม อะไรต่างๆทำไปพร้อมๆกันนะคะอย่าลืมนะคะว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยคือวันเริ่มต้นลงทะเบียนไม่ใช่วันเดินทางนะคะอย่าสับสนไม่ใช่วันเดินทางการลงทะเบียน Thailand Pass นี่นะคะควรจะลงทะเบียน ล่วงหน้าเจ็ดวันและอันสุดท้ายนะคะ อย่าลืม ตรวจ โควิดนะคะแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทางเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะตีก็หวังว่าข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้นะคะที่เล่าให้ฟังจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะที่เตรียมตัวที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วง เดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะจาก กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะและก็จากเว็บไซต์ Thai on Tour นะคะที่ ให้ข้อมูลเหล่านี้มาเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะคุณรตีก็นำข้อมูลเหล่านี้มาเผยแพร่มาบอกต่อนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณรตีก็ขอขอบคุณที่ท่านติดตามชมติดตามรับฟังให้กำลังใจคุณรตีมาตลอดนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ